เอ ไอ เอ สวัสดีค่ะ คุณมีเอกสารด่วนแจ้งเตือนหนึ่งฉบับ กรุณากดเก้า เอ ไอ เอ สวัสดีค่ะ คุณมีเอกสารด่วนแจ้งเตือนหนึ่งฉบับ กรุณากดเก้า
กูไม่กด
คอลเซ็นเตอร์แล้ว
กูไม่กด
เอ ไอ เอ สวัสดีค่ะ คุณมีเอกสารด่วนแจ้งเตือนหนึ่งฉบับ กรุณากดเก้า เพื่อปกป้อง
เอ เอ สวัสดีครับ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้แล้วเห็นเขาให้กดเก้าก็กดเก้า
ทางต้นสายได้แจ้งรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมาไหมครับ
ไม่รู้เลยเขาให้กดเก้าแล้วก็กดทำเก้า
อ๋อ ครับครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขอทราบชื่อนามสกุลของคุณลูกค้านะครับเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลในระบบให้นะครับ
ที่ไหน ชัยยศ
ไทยยศนะครับนามสกุลครับ
อ่า ศรีสุข
ไทยยศศรีสุขนะครับ
อืมใช่
จากการตรวจสอบข้อมูลในระบบนะครับพบว่าคุณลูกค้ามีเอกสารแจ้งเตือนอยู่หนึ่งฉบับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนสำหรับการเปิดข้อมูลรบกวนแจ้งเลขบัตรประชาชนสี่ตัวท้ายนะครับ
อืม คือตอนนี้ผมอยู่ต่างประเทศอยู่เขมรน่ะ เออคุณโทรมานี่ก็หนักให้ผมโทรกลับเลยหนักเลยนะ
ครับ
นาทีละหกสิบแปดบาท
เดี๋ยวรบกวนแจ้งเลขบัตรประชาชนสี่ตัวท้ายด้วยนะครับ
เอ่อไม่จำไม่ได้ครับบัตร
ทางเราจะทำการยืนยันตัวตนในระบบให้นะครับคุณลูกค้า
ไม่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 แจ้งผมเป็นคนเขมรจะไปแจ้งทำไมคุณก็ไม่รู้หรอก เด้อ นะ เออนะ
คุณคุณเป็นคนเขมรจริงเหรอครับคุณลูกค้า
จริงเขมรยายเขมรบ้านแต่ไอ้โมปินา เออ ยายเขมรบ้านไอ้โมปินาพวกไอ้นี่
อยู่
จงเด้งเด็กเนี่ยไอ้ เออ
อยู่จังหวัดอะไรครับในในเขมร
เออ ก็บงจามเรา
อะไรนะครับ
กระบงจามไอ้เสื้อละกระบงจาม
กระบงจาม
เออไอ้ไปเปิดดูในแผนที่ไปกระบงจาม เนอะ
กระบงจาม
พอแล้วอย่าโทรเยอะเดี๋ยวเสียเงินเยอะเองจะเสียเงินเยอะนาทีหกสิบแปดบาทโอเค
เออ
ปะเนี่ยเฮ้ย
นาทีละหกสิบแปดบาทเลยเหรอครับ
ไม่ เออไม่ยายเจริญเองได้ดื้อเต้พวกเองไง
คุณรู้ไหมครับว่าผม